I love you.
แอฟ ทักษอรกับแคปชั่นทดสอบระบบอยู่เคียงข้างฉัน ด้านนนกุลนะคะหยอดหวานกลางสื่อ ฉันต้องการเธอคืนนี้ทำเอา fc เนี่ยเข้ามาแซวในความคลั่งรักสนั่นนาทีนี้นะคะคงไม่มีใครฮอตเกินคู่รักป้ายแดงของวงการบันเทิง อย่างนางเอกหน้าหวานแอฟ ทักษอรกับพระเอกสุดฮอตนนกุลชานนท์สันตินทรกุลกับผู้ที่สร้างตำนานมีมรักติดจรวดผมนะรอพี่เขาได้ แต่ผมไม่อยากให้พี่เขารอนาน ตั้งแต่เปิดตัวคบกันนะคะ ก็สลับเสิร์ฟความหวานผ่านโซเชียลออกมาให้แฟนๆเนี่ยได้ฟินกันแบบไม่มีพักนะคะ กับความมุ้งมิ้งน่ารักของพวกเขา อย่างล่าสุดนะคะทั้งคู่เนี่ยก็มาแจกโมเมนต์สุดคลั่งรักผ่านโซเชียลออกมาให้แฟนๆเนี่ยได้ฟินจิกหมอนกันอีกแล้วค่ะ เมื่ออินสตาแกรมของคุณพี่คนสวยแอฟ ทักษอรนะคะ ได้มาโพสต์ภาพเซตสวยใส่หน้าเด็กของนิตยสารแพรว พร้อมกับแคปชั่นทดสอบระบบว่า By my side อยู่เคียงข้างฉัน และด้านอินสตาแกรมคนพิเศษอย่างนนกุลนะคะ ก็ได้มาโพสต์เซตธีมเดียวกันกับคุณพี่คนสวยนะคะ พร้อมกับแคปชั่นหยอดหวาน ตอบกับการทดสอบระบบว่า I want you tonight ฉันต้องการเธอคืนนี้ แถมงานนี้นะคะหนุ่มนนกุลเนี่ยยังได้เข้ามาแซวใต้โพสต์ของคุณพี่คนสวยนะคะว่า side ใครครับแหมแหมแหมแคปชั่นคนเขาก็ต่อกันจนเป็นประโยคได้เพลงที่ลงก็หวานมากทั้งสองเพลง เรียกว่าคลั่งรักกันไม่มีแผ่วนะคะ ถ้าจะหวานขนาดนี้คุกเข่าสวมแหวนเลยไหมคุณชานนท์งานนี้นะคะ ถ้าจะไม่แซวก็คงจะไม่ใช่ชาวเน็ตไทยอะเนาะต่างเข้ามาแซวในความคลั่งรักของคู่นี้มากมายนะคะอาทิเช่นวายระวังโดนเรียกคุณนะคะ หึงพิมพ์แบบนี้นะ พ่อเบาได้เบานะ แม่มองบน มีความห่วงนะคะ ฮ่าฮ่าฮ่า นั่นแน่ ฉันต้องการเธอคืนนี้ ดังนั้นอยู่ข้างฉัน ระวังเจอ side eye นะคะ แล้ว you want ใครครับ ก็ไม่น่าถามมาหัวใจพี่แอฟก็มีแค่เธอคนเดียวหมดทั้งใจ แน่ทดสอบระบบอีกเหรอครับ ฉันต้องการเธอคืนนี้อยู่เคียงข้างฉัน เคค่ะ รู้เรื่องจบค่ะ เรียกแฟนเลยสิ จะได้เคียงข้างกันตลอดไป
ฝากกดติดตาม กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ